3 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ ข้อที่ 1 เลยที่หลายคนอาจจะแบบพลาดไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่มีวัคซีนที่ดีที่สุดหรอก เพราะจริงๆแต่ละตัวเนี่ยเราก็ทราบข้อมูลแค่บางส่วนเท่านั้น มันไม่ได้เป็นเหมือนแก้วใบนี้ที่แบบมองซ้ายมองขวาเราเห็นทุกอย่างรอบด้านไม่ใช่ วัคซีนเราทราบข้อมูลแค่บางส่วนจากการใช้จริงเท่านั้น หรือจากงานวิจัยเบื้องต้นเท่านั้น ซึ่งมีข้อมูลน้อยมากอย่างเช่น 1.1 นะครับวัคซีนชนิดเชื้อตายเช่น ยี่ห้อซิโนแวคนะครับข้อดีคือใช้เทคโนโลยีที่มั่นใจว่าใช้มานานและผลข้างเคียงเรื่องปวดเมื่อยเนี่ยจะน้อยกว่าแอสตราเซเนกาอย่างชัดเจนนะครับแต่ข้อเสียก็มีเพราะว่าฉีดเข็มที่ 1 ป้องกันได้ประมาณ 50% บวกนะครับฉีดเข็มที่ 2 ป้องกันได้ 90% ดังนั้นสังเกตเห็นนะครับว่าวัคซีนก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียตั้งแต่ตัวแรกเลยตัวที่ 2 1.2 นะครับคือวัคซีนชนิดที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะหรือที่เราเรียกว่าเวกเตอร์นะครับเช่นแอสตราเซเนกาข้อดีคือฉีดแค่เข็มเดียวเองป้องกันได้ 70-80% มากกว่าซีโนแวคฉีด 2 เข็มนะป้องกันได้ใกล้เคียงกันก็คือประมาณ 90% บวกแต่ข้อเสียก็มีเนื่องจากมีหลายคนไปลองฉีดมาแล้วนะครับคือมีไข้ปวดเมื่อยอ่อนเพลียนะครับมากกว่าแล้วก็มีความถี่นะครับที่เกิดขึ้นกับคนรอบๆตัวที่เราได้ยินกันเนี่ยมากกว่าซีโนแวคชัดเจนนะครับ 1.3 นะครับวัคซีนชนิดสารพันธุกรรม mRNA อันนี้ยังไม่เข้าประเทศไทยเลยนะครับแต่เราคาดหวังว่าอนาคตจะมีโมเดอร์นามาเดือนตุลาคมปี 64 แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมีไฟเซอร์ตามด้วย ข้อดีคือฉีด 2 เข็มป้องกันได้ 95% ก็คือมากกว่านะครับวัคซีนที่เราพูดก่อนหน้านี้อีกเล็กน้อยแต่อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราเพิ่งทราบกันบางส่วนเท่านั้นข้อเสียของวัคซีนกลุ่มนี้ก็คือยังไม่มีข้อมูลเรื่องผลข้างเคียงระยะยาวเนื่องจากทั้งของไฟเซอร์และโมเดอร์นาเนี่ยใช้เทคโนโลยี mRNA ซึ่งยังไม่ได้ถูกใช้ในวัคซีนอย่างแพร่หลายเท่าไหร่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับข้อที่ 2 เลยคือลดโอกาสการตายได้ 90-100% คล้ายๆกันจริงๆผมว่านะความคาดหวังของผมเองเนี่ยที่ผมเลือกฉีดวัคซีนไม่ได้คิดว่ามันจะป้องกันได้ 100% หรอกเราแค่คาดหวังว่าถ้าผมเกิดติดโควิดไปด้วยขณะที่เราปิดแมสแล้ว social distance แล้วล้างมือแล้วแต่เราอาจจะไปติดโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างน้อยถ้าผมติดโควิดขึ้นมาโอกาสที่ผมจะตายเนี่ยจะน้อยลงมากๆเพราะวัคซีนทุกชนิดในปัจจุบันเนี่ย เคลมว่าถ้าเราฉีดครบคอร์ส 1-2 เข็มแล้วเนี่ยจะลดโอกาสการตายได้เกือบ 100% ครับข้อที่ 3 คือหลังฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มไม่ได้หมายความว่าจะมียี่ห้อไหนที่รับประกันว่าเราจะป้องกันได้ 100% ไม่มีครับเราต้องใช้มาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะครับหลังฉีดวัคซีนแล้วหลังจากนั้นทุก 6-12 เดือนผมเชื่อว่าจะมีนะครับนโยบายออกมาทั่วโลกเลยว่ามีการฉีดวัคซีนกระตุ้นเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าวัคซีนโควิด -19 เดิมเนี่ยมันเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเริ่มมีสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็บริษัทวัคซีนก็กำลังจะผลิตวัคซีนเพื่อ มาป้องกันในสายพันธุ์ใหม่ๆแต่มันก็ต้องรอไปอีกเป็นปีๆเนาะดังนั้นปิดท้ายคลิปนะครับใครชอบไอเดียเกี่ยวกับนะครับโควิดเหล่านี้นะครับอยากรู้นะครับว่าแหล่งรวบรวมข้อมูลจะไปดูที่ไหนสามารถกดแฮชแท็กนะครับไปดูแฮชแท็กสู้โควิดกับ TikTok ได้ครับก็จะมีข้อมูลมากมายเลยทั้งด้านเกี่ยวกับสุขภาพการงานและธุรกิจซึ่งเป็นประโยชน์กับคนไทยทั้งประเทศครับแล้วเจอกันที่แฮชแท็กสู้โควิดกับ TikTok สวัสดีครับ